สวัสดีครับ สวัสดีเป็นพระครับ ธรรมะสาธุสวัสดีครับ ตอนนี้ผมอยู่ตรงลานธรรมครับ ลานธรรมวัดดวนสิทธิมงคลครับ มานั่งทำสมาธิหน่อยนึงครับ ทำให้จิตใจสงบ วันนี้วันพระคนไม่ค่อยเยอะครับ เข้าไปปริวาสกรรมกันหมดครับ ที่วัดทดหลวงครับ ผมก็เลยมานั่งอยู่คนเดียว สวัสดีครับ โชคดีครับ ขอให้ผลบุญสำเร็จครับ ธรรมสาธุสวัสดีครับ